ยาม บ่ายๆค่ะทุกคนเห็นไหม ทำธุระค่ะไปทุก คน แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงมาเนี่ย ตรงนี้ก็ได้เลี้ยวตรงนี้ก็ได้ หลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคน นู่นค่ะร้านหลานสาวอยู่ตรงโน้นนะแต่เราไม่แวะนะทุกคน ไป กว่าจะมาได้ทุกคนค่ะ กว่าจะมาได้เนาะ ร้านค้าตรงนี้หายหมด หายหมดค่ะเอ้าตกใจแต่ร้านทองทำไม คนเยอะโอ้ยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นยังไม่กลับนะพี่จง2 ทุ่มไม่ได้ขึ้นก็ปล่อยพรีเมียร์อย่างเดียวเด้อ ยังไงก็ไปย้อนให้พี่จงแล้วเด้อนี่ธุรกรรมยังไม่เสร็จ
นั่งตรงนี้2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วไปดูดิว่าคนเยอะขนาดไหนเนี่ยค่ะเปลี่ยนหน้ากันเรื่อยๆนะก็ทุกท่านทุกคน อันเนี้ย2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วย เดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกเต็มเลยค่ะแต่เราโชคดีนะพอปวดขานะเดินไปโอ้โหเห็นเก้าอี้นั่งตัวนั้นว่าง เดินไปนั่งค่ะ
ไม่กล้าส่องไปที่อื่นก็ส่องตัวเองนะแป๊บๆทุกคน ดูนะนั่นนะ อันนี้เขาแลกให้เรานะแต่ของเราอะ248ค่ะทุกคน เนี่ย248นี่ของเราเมื่อกี้คนเขากลับไปก่อนเขาเลยยกให้เรา เอาไปเอามา เรามีทางลัดมีคนช่วยเราก็ยกให้คนอื่นต่ออีกนะ
โอ้ที่เก่าเวลาเดิม ยังอยู่ที่เดิมทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นโชค สองชั้นของพวกเรานะ ไปแอบฟังเขานะเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลยนั่งจับเจ่าอยู่ตรงเนี้ย ไม่กล้าส่องไปเยอะนะเราก็จะแค่นี้แหละ ได้ยินเสียงประกาศเรียกเบอร์นั่นเบอร์นี้แต่ของเราก็ยังไม่ถึง สรุปแล้วท้ายที่สุดมีอะไรไปดูนะในอาจารย์เล่าสู่กันฟังเนาะ แอดไม่กล้าเสียงดังกันนะทุกคน ดูเวลาดูนั่นดูระดับเห็นไหมนั่นนั่นนั่น4:30เรายังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ดูเอานะคะนี่ค่ะแอบส่องกันทุกคน ไม่รู้จะไปไหนละคนก็เยอะ นั่นนะอันเนี้ยเขายกให้
เอาไปเอามาเราไปยกให้อีกคนพอเราเสร็จแล้วเนาะ มีแต่คนเข้าไปอ่ะ นั่ง3-4 ชั่วโมงกันทุกคน แต่เราโชคดีนะมีน้อง ผู้ชายมาช่วยเนาะ มีน้องผู้ชายมาช่วยเนี่ยเห็นไหมเสื้อดำๆเนี่ย แต่เราก็จะยื่นนะยื่น เอกสารเพราะของเราอ่ะ พอเราไปนั่งตรงนั้น ข้อมูลเราโอเคแล้วบางคนเขาไม่ได้โหลดแอปเป๋าตังมาอะไรมาก็ยังไม่เสร็จเนาะยังไม่ได้โหลดอะไรเขาก็ไปต่อ คิวกันยาวเหยียดแหละบางคนก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มั่งอะไรมั่ง เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้โอ้ยเป็นเรื่องที่วุ่นวายน้องคนเนี้ยนั่งเป็นเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยน้องคนเสื้อแดงเนี่ย ลุกไปก็ลุกมาเอาตรงนั้นแหละทุกคนดูเวลาส่องเวลาดู ดูลำดับของเรายังไม่ถึงไหนหรอก แล่นไปก็แล่นมาเห็นไหมนู่นอ่ะเวลาผ่านไปผ่านไป
เยอะกว่าเดิมเยอะกว่าเดิม ใช่หรอ ไม่โคตรมี
ไม่บอกตัวตนไม่รู้ไม่นั่น
อ๋อ
นั่นก็บอกมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วโอ้โหมาตั้งแต่บ่ายโมง
1516
เราโชคดีนั่งตรงเนี้ยนั่ง ตลอด แอบดูนะแอบดูว่าเขาจะเรียกเราเมื่อไหร่ เห็นไหมน่ะน้องคนเสื้อดำนั่นแหละ เราเห็นแล้วแหละเขาก็มาช่วยเราก็โอเคแหละประมาณนี้ เราก็ดีใจแหละ มีแต่คนเข้ามาคุยกับเรา ยายคนนั้นก็ยื่นอะไรก็ห่วงเนี่ยคนแถวหน้าเนี่ยเห็นเรานั่งตรงนั้นเขาก็คุยนะแปลก แปลกมากเลย
มาสุดท้ายท้ายสุดยุกยืนยืนค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวรอน้องคนนั้นเนาะเราก็ไม่กล้าส่องเขานั่นแหละโทรศัพท์เรา เอกสารเราวางตรงนั้นแหละแต่เรารู้แล้วแหละเนี่ยน้องคนนี้เลยช่วยเรานี่น้องคนนี้เลย เรารู้เลยแหละ เขาติดขัดตรงไหนแต่ของเราอะก้าวหน้า ของเราอะไปหลายขั้นตอนของเขาละล้ำหน้าพวกนั้นละ เราก็ คิดในใจแล้วรอจังหวะว่าน้องว่างน้องมายืนโต๊ะเก้าอี้ข้างๆเราแหละ เสร็จกูแล้วเรา นะเดี๋ยวดูติดตามกันนะนี่ค่ะอันนี้จัดการของเราแล้วโทรศัพท์ของเราละ เขาไปทำให้อ่ะนี่เป็นยืนข้างหลังแล้วละ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน นี่เขาทำให้
สแกนมาหน้าหนึ่งกรัมครับ เดี๋ยววันนั้นแม่เข้าที่แอปเป๋าตัง G Wallet ตรงนี้นะแล้วก็เข้าที่หน้าหลักนะครับแล้วก็มันจะขึ้น ทีนี้แม่ก็กดลงทะเบียนไปวันที่3ครับ
โอเคขอบคุณคร
ของแม่เรียบร้อยคัรับ
บขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผม ทำธุรกรรมเสร็จแล้วค่ะกลับบ้านได้แล้ว ขอบคุณขอบคุณเจ้าหน้าที่ช่วยเยอะเลย ขอบพระคุณค่ะเอาไปหาหลานสาวแป๊บนึง เห็นไหม เต็มเลยค่ะทุกคน ใครอยากได้รถใหม่มาเด้อ รถคันใหม่ค่ะ ทำธุระค่ะ ไปทำธุระชั้นบนนะคะ ไปต่อชั้นบนนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม เศรษฐกิจ ร้านค้าตรงนี้หายจ้อยไปแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หายจ้อย หายจ้อยค่ะ ยังไม่ผ่านเพื่อนสาวฉัน ไป ชั้นสอง ทุกคน
เดินขึ้นบันไดข้างชั้นบนก็เสียงดังดัง เสร็จตรงนู้นเราก็เดินต่อค่ะ ขึ้นไปชั้นบนไปหาซื้อของสักเล็กๆน้อยๆนะ คลิปนี้แอดก็ฝากไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย